รถเป็นไรเหล่านี้
น้ำมันหมดซะ
เดี๋ยวใส่โบไว้เติมใส่ไม่เติมอ่ะ
อ่าแล้วก็ลืมละเปิดเปิดเลยที
เฮ้อ ยิงไม่โรทางอยู่
มือเปิดเต็มตั้งไม้อันนั้น
แม่จริงไง เอาแม่นี่
เอาเลย นี่ไงน้ำมัน น้ำมันพีทีทีใช้แล้วเครื่องผิดสตาร์ทติดง่าย
นี่เขาทำอะไรกันนี่บานโรเมนมีผาปนีทุกบล็อกอีตาย
นั่นเลยไปถามเขาเล่ตา
โจโจนี่อะไรอ่ะนี่ บ้านโรเมนมีไม่เคยเห็นเบอร์
เขาเรียกเรือนี่ สุกครู
มันเชยจังมันนอกบ้านเธอไม่มีเหรอ street art ไงไม่รู้จักหรือไง
ถ้ามีเราคงไม่ถามอ่ะ
เฉยเฉยอ่ะเออบ้านนอกอ่ะ
เขาเรียกเรือ
ทำไมไม่รู้จักหรอไอ้นี่มันดังจะตายสวยสกปรกตรงไหนหรอ
เดี๋ยวคืออะไรนี่เราเรา
แล้วเธอไปอยู่
ไอ้ไร
ถามว่า
ที่ไหน
มา
คืออะไร
เขาเรียกว่า street art ไง
ก็อธิบายเลยไอ้ไรเราบ้านเราไม่ย่างหรอก
street art ก็คือ
streetart หรือศิลปะข้างถนน คือศิลปะที่สามารถพบเห็นได้ตามที่สาธารณะ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือตามข้างถนนทั่วไป ซึ่งปกติงานศิลปะแนวนี้มักค้านกับกฎหมายบ้านเมือง เพราะมักแสดงบนพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้คนส่วนใหญ่มักรู้จัก streetart ในอีกชื่อหนึ่งว่า graffiti หรือการพ่นผนังด้วยสเปรย์ แต่ความจริงนั้นยังรวมไปถึงงานประติมากรรม การพ่นผนังด้วยสีสเปรย์ โดยมีบล็อกกั้นสี และการติดสติกเกอร์ การแปะโปสเตอร์โดยใช้กาวทา และศิลปะการจัดวาง เป็นต้น
อ๋อปันนีนี่เอง
อ๋อพันนีนี่เอง
หัวบ้านเราก็มีทีเนี่ยก็มาทำมั่งแต่ทีก็ใต้กันเลยไก่เดียวมัน
นั่นเลยข้างข้างวัดกำแพงวัดไร่ก็ลุยตีกับนู่ก็ย่างตรงนี้ก็ย่างลุยทั้งหมด
เออ เออให้ก็มาทำตาตามที่ให้ก็คิดนั่นให้ก็มาช่วยตามที่เราไปตามความเห็นคนในชุมชนว่านี่ว่า
ว่าเขาเอาไม้เออ
เออว่าก็อีทำไม้มันสวยดีเออหน้าใต้รูปเว้ย
เออมันก็ช่วยดีนะ
เนี่ยกำแพงวัดหัวว่างนี่ในตาเราตำหน้าหน้าว่าอยู่ทางอยู่กลางวัดกันอยู่กลางร่นใหญ่กันหลบลบดอกไม้นี่คนหน้าว่ามาเล่มานะ
ได้ได้เออเออนี่นะว่านโยบายนี่สำเร็จดีนะนะ
เออว่ามาต้านนี่นะว่าไอ้ยะ
เป็นไปได้เอาเป็นไปได้
น่าจะมอย
อะไร
ไว้ตามเลยนิดนี่
ทำเลย
ไว้ยายก็มาทำ street art ในชุมชนจะเน้นด้วยไม้ที่เขาทำบนผนังนั่นเคยเห็นไหม
มันเป็นพันธุ์พืชเรา
เนี่ย เราไปแล้วที่อื่นนี่เนี่ยปลาเลย
ช่วยนี่เตือนว่าหน้าว่ายอมมาทำในชุมชนเรามั่งนะชุมชนเราไม่มี
มันซกปลอกไหม
ทุก
อ๋อป้าที่ใน Facebook เขามีกันเยอะแยะไงไม่เห็นหรอที่เขาถ่ายรูปอ่ะ
เอ อ ปลาเคยเห็นไหมอันนี้
เนี่ยสวยนี่
หายปลาวันมันอยู่ซกปลอกดิ
มันสวยป้ามันเป็นศิลปะ
มันสวยนะ ถ้ามีในชุมชนเรานะป้าจะโปรโมทชุมชนเรานะป้าให้คนมานักท่องเที่ยวมา
ใช่ ผักผักของเราก็จะขายได้เป็นแบบพัฒนาเชิงธุรกิจของในชุมชนของเราไงป้าน่าสนใจอยู่นะ
เอ อ เออเออเออ
ดีไหมป้าวะ
เออลองลองเลยลองเลย
เออเนี่ยไว้ไปตามคนในชุมชนให้หมดเลยว่าเขาเห็นด้วยไหมเราได้เข้ามาทำคิดนโยบายให้เรากันในการมาทำครั้งนี้
เออลอง
ให้ชุมชนเราพัฒนายิ่งขึ้น
เออมีตลาดเลยแบบนี้เลยแต่ไม่เติ้นนั่นเลยได้เอาปักที่เติ้นโปรนไป่
ใช
ใช่
ใช่
ค่ายอะไรแบบ
ใช่
เราจะ
นี้เลย
เออได้
รวยกันแล้วนะป้า
เราจะรวยแล้วป้า
กำไร
เติ้นว่าโอเคไหม
เออโอเคโอเค
เออตามนี้นะกันนั้นนะ
โอเค
ผ่านผ่าน
เออ
โอเค
ผ่าน
เออ
เนี่ย
어둠 속에
ติ้ง
นโยบาย นโยบายการพัฒนาชุมชนเชิงธุรกิจ โดยนโยบายที่คิดขึ้น จะสื่อถึงเรื่องของการพัฒนาชุมชนซอยเพชรนครินทร์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในด้านของศิลปะตามท้องถนนที่เรียกกันว่า streetart ความเป็นศิลปะสามารถช่วยในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ ความสวยงามของซอยเพชรนครินทร์ได้ ให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของผู้คนทั่วไป โดยจะใช้ streetart เป็นสื่อกลางในการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ในครั้งนี้จะมีการปรับปรุงซอยเพชรนครินทร์ให้มีความสวยงาม มีภาพวาดที่หลากหลาย และหัวใจสำคัญของการพัฒนา ไม่ใช่เพียงแค่สื่อความหมายความเป็น streetart ที่เป็นทุนเดิมของซอยเพชรนครินทร์ แต่จะมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพื่อให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้มีรายได้จากการมาเยี่ยมชมความสวยงามของศิลปะ
어둠 속에.